สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม 2567 นะครับติดตามข่าวของบาร์เซโลนากันนะราฟาเอลเลอาเป็นดิวในฝันแต่คีเอซ่านั้นดูเหมือนจะเป็นดิวจริงนะครับก็สถานการณ์ณตอนนี้นะทุกอย่างบ่งบอกไปนะครับว่าเฟเดริโก คีเอซ่าครับปีกทีมชาติอิตาลีของยูเวนตุสเนี่ยเหมือนจะเป็นดิวการเสริมแนวรุกที่เป็นไปได้มากที่สุดของบาร์ซ่าเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวกันนะครับทุกสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันหมดนะว่าบาร์ซ่าเนี่ยเตรียมจะลุยดิวของเคียซ่าในช่วงสัปดาห์ก่อนสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนยูไคกุนโดกันเดินทางถึงประเทศอังกฤษนะถึงแมนเชสเตอร์แล้วนะครับก็รอทำการเปิดตัวย้ายกลับสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะแล้วก็ดิวขาออกอื่นๆนะครับวิกตอร์โรเก้นะก็ใกล้ที่จะได้รู้ข้อสรุปแล้วนะแผนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกด้วยแล้วก็มิเคลเฟรนะครับใกล้จะย้ายออกจากทีมส่วนการเสริมแบ็คขวาไม่ได้มีแค่ชื่อของทางชูเอากาเซโลครับที่เป็นตัวเลือกวันนี้โผล่ขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะดีกรีครับตัวจริงของทีมชาติสเปนชุดโอลิมปิกเกมนะแล้วก็เดี๋ยวมีข่าวลือนะมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับจำกันได้ไหมครับที่สื่อบอกว่าบาร์ซ่าจะลองพยายามนะพูดคุยกับเอซีมิลานเพื่อหวังจะเอานักเตะแนบเข้าไปในดีลของเลเอาเนี่ยวันนี้มีปรากฏชื่อออกมาแล้วว่าเป็นใครนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้ด้วยเป็นสีสันกันนะฝากกดไลค์ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับวันนี้ขอ1,000 ไลค์แล้วกันนะฝากกดให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub นะก็ฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนกับ NT29 Racing Shop ร้านขายอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์มีให้เลือกหลากหลายแบบปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกและอื่นๆบอกว่ามาจากผมรับส่วนลดพิเศษไปเลย 5-10% จากราคาสินค้าอย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับอยู่ที่ด้านล่างในช่อง description แล้วก็ใครมองหาฟิล์มติดรถยนต์นึกถึงลามิน่าฟิล์มดิจิตอลนะครับออกแบบมาให้ทันยุคทันสมัยตอบโจทย์กับการใช้รถ EV ด้วยนี่นะแล้วก็ใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมในรูปแบบไหนก็ได้นะครับติดต่อ inbox ในเพจหรือว่าอีเมลมาหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ ก็เมื่อช่วงเช้ามืดตามเวลาบ้านเราครับ กุนโดกันเดินทางถึงแมนเชสเตอร์นะเพื่อรอทำการเปิดตัวกับทางแมนซิตี้นะครับก็เมื่อวาน here we go จากทางโรมาโน่เรียบร้อยนะก็บาร์ซ่า ยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมพร้อมใจนะครับสโมสรเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับกุนโดกันเป็นการย้ายฟรีแบบไม่มีค่าตัวก็ทุกฝ่ายก็ win-win บาร์ซ่าได้ลดค่าเหนื่อยนะส่วนกุนโดกันเขาก็ได้เลือกกลับไปอยู่ในสถานที่ที่เขาคุ้นชินคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับแล้วพอกุนโดกันไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ มีภาพของเป๊ปกวาเดียล่าครับเดินทางมาที่ร้านอาหารใกล้ๆกับสนามบินนะครับก็คาดว่าน่าจะมาพบเจอกับกุนโดกันเป็นการส่วนตัวด้วยตัวเองนี่แหละนะเพราะว่าเป๊ปก็เป็นคนให้ไฟเขียวเกี่ยวกับดีลนี้เองนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นผลดีกับตัวกุนโดกันด้วยเพราะไปที่แมนซิตี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าก็เป็นทีมระดับลุ้นแชมป์นะแล้วก็เคยเล่นกับทีมมาอยู่ก่อนแล้วน่าจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าแฟนๆแมนซิตี้เองก็ยินดีนะในการได้กุนโดกันเนี่ยกลับไปเพราะว่าเขาเสียตัวรุกอย่างฮูเลียน อัลวาเรสนะพอได้กุนโดกันกลับไปเนี่ยมันก็เป็นการไปเติมเต็มแบบพอดิบพอดีเลยนะครับทีนี้ฝั่งของบาร์ซ่านะคือกระแสข่าวที่มันแว่วออกมา บางสื่อก็บอกว่าแม้จะปล่อยกุนโดกันออกไปแล้วบาร์ซ่าก็ยังลงทะเบียนดานี่โอโมไม่ได้แต่บางสื่อก็บอกว่าลงได้แล้วนะครับมันยังมีทิศทางที่ไม่ตรงกันอยู่เรามาดูขาออกกันก่อนที่จะต้องทำการปล่อยเพิ่มเติมนะครับก็คนต่อมาเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นวิกตอร์โรเก้นะจากตอนแรกทางสปอร์ติ้งลิสบอนยื่นข้อเสนอมานะครับ20 ล้านยูโรบวก add-on 10 ล้านบาร์ซ่าเนี่ยพร้อมขายแต่ไปไปมามานะหลังมีการพูดคุยกับทุกฝ่ายแล้วเนี่ยเลือกจะปล่อยให้กับทางเรอัลเบติสในรูปแบบของการยืมตัวโดยไม่มี option การเซ็นถาวรด้วยนะครับข้อมูลจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าจะเป็นดีลการยืมตัวตอนนี้ นะอยู่ระหว่างการสรุปเงื่อนไขต่างๆอาจจะเป็นนะรายละเอียดเกี่ยวกับการจ่ายค่าเหนื่อยอะไรแบบนี้และไม่แน่นะครับ อาจจะไม่ใช่แค่การยืมตัวปีเดียวด้วยโรมาโน่บอกว่า อาจจะเป็นการยืมตัว2ปีจนถึงปี 2026 โอ้โหอันนี้ถือว่าค่อนข้างแปลกนะเพราะว่าส่วนใหญ่ นักเตะย้ายยืมตัวเนี่ยนะเราจะเห็นแค่เป็นการยืมปีต่อปีนะคือถ้ายืมแล้วโอเคแล้วมัน work หรือถ้ามันไม่ work นะก็อาจจะเป็นการคุยกันแบบปีแล้วปีหน้าก็ค่อยมาคุยอีกทีหนึ่งถ้าจะยืมต่อแต่อันเนี้ยเป็นการคุยแบบยืม2ปีควบเลยจนถึง2026แล้วก็ค่อยกลับมา นะครับตัวของโรเก้เป็นคนเลือกเองนะว่าเขาต้องการย้ายไปอยู่กับเบติสนะครับก็เลยทำให้ บาร์ซ่านะต้องปฏิเสธข้อเสนอจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่ตั้งใจจะซื้อขาดนะกลายเป็นดีลการยืมตัวอย่างเดียวนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ถามว่าจะลงเล่นเจอกับบาร์ซ่าได้ไหมเดี๋ยวรอดูก่อนมันมีแนวโน้มสูงว่าบาร์ซ่าจะใส่ นะข้อห้ามก็คือไม่ให้เจอกับต้นสังกัดแม่ นะหมายความว่าเวลาเบติสเจอกับบาร์ซ่าเนี่ยโรเก้ก็จะลงไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ จะใส่เอาไว้ด้วย นะเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นการยืมปีเดียวหรือจะเป็นการยืม2ตัวนะ2ปีตอนนี้กำลังคุยกันอยู่นะครับระหว่างสโมสรแต่ ก็แน่นอนแล้วว่าโรเก้จะไปเล่นให้กับเบติสนะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยจากในช่องคอมเมนต์ของเพจผมเองนะหลายคนก็บอกว่าเห็นด้วยเพราะไปเบติสเนี่ย น่าจะได้เป็นตัวจริงแน่ๆนะแล้วก็เบติสเป็นทีมที่เล่นเกมบุกเล่นเกมรุกน่าจะตอบโจทย์นะกับสไตล์ของโรเก้นะครับก็น่าจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกเนี่ยเยอะนะแล้วก็คาดหวังว่าน้องจะได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เก็บชั่วโมงบินได้พัฒนาฝีเท้าของตัวเองอนาคตจะได้กลับมาเป็นตัวจริงเป็นตัวหลักของบาร์ซ่าไหมนะอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวของโรเก้เองว่าเขาจะไปได้ถึงจุดที่บาร์ซ่าเนี่ยคาดหวังในตัวเขาหรือไม่นะครับคือถ้าออกทรงนี้นะสมมติยืมจนถึงปี 2026 เนี่ย เพื่อนๆคาดเดาไว้เลยว่า ก็มันจะสอดคล้องกับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ด้วย นะครับคือถ้าไปยืมตัวปีเดียวถึงปี 2025 หมายความว่าเลวานมีโอกาสย้ายออก ในซัมเมอร์หน้าแต่ถ้ายืมจนถึง 2026 เท่ากับว่าเลวานเนี่ยน่าจะอยู่กับทีมต่ออีก2ปีเป็นอย่างน้อย นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยบาร์ซ่า ต้องหาตัวแทนในช่วงนี้ด้วยนะมันก็อาจจะดูซับซ้อนไปหน่อย นะครับอันนี้ผมก็ค่อนข้างเห็นด้วย นะเพราะว่าเรายังไม่ได้เสียการครอบครองในตัวของโรเก้ไป นะครับเนี่ยแล้วพอมันเป็นการยืมตัวมันยิ่งเป็นการตอกย้ำนะว่าสิ่งที่บาร์ซ่าอยากได้จริงๆอ่ะ ไม่ใช่ค่าตัว นะแต่เป็นการจัดการเรื่องของค่าเหนื่อย นะครับ อีกคนหนึ่งที่จะขายนะแล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนั่นก็คือทางมิคทิลเฟรครับกองหลังทีมชาติเซเนกัลนะล่าสุดเนี่ยมี PSV Eindhoven ครับเข้ามาร่วมวงด้วยแล้วก็มีการยื่น Official Bid หรือว่าข้อเสนออย่างเป็นทางการมาให้กับบาร์ซ่าแล้วนะครับเป็นค่าตัว 11 ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก 2 ล้านยูโร แล้วก็มีการใส่ include buyback clause นะข้อเสนอซื้อกลับในราคา 30 ล้านยูโรด้วย นี่นะนอกเหนือจากนั้นมีลิวนะกับแลนส์ครับที่ยังคงอยู่ในการแข่งขันนะได้ยื่นข้อเสนอไปให้กับบาร์ซ่าแล้วลิวกับแลนส์เนี่ยเหมือนจะให้ค่าตัว 10 ล้าน แต่ว่า PSV เนี่ย เข้ามาขิงเลย เพิ่มให้มาเป็น 11 ล้านนี่เป็นการบิดสู้ราคากัน นะครับก็บาร์ซ่าน่าจะยินดีปล่อยให้กับทีมที่ให้ค่าตัวมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของเฟรด้วยว่าเขาจะเลือกไปอยู่กับทีมไหน นะครับผมว่าหลักๆเนี่ย เขาน่าจะเลือกจากทีมที่การันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับเขาได้ เพราะว่าเขาไปเพื่อเขาอยากจะ พัฒนาตัวเองนะครับ ถ้าไปแล้วต้องเป็นตัวสำรองเนี่ยผมว่าเขาไม่ไปอ่ะก็มี 3 ทีมตอนนี้นะครับ PSV ลิว แลนส์นะผมว่าระดับ ชื่อชั้นเนี่ยไปก็น่าจะเป็นตัวจริงได้ทุกทีมแหละอ่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวเฟรว่าจะเลือกยังไงนะครับ อันนี้มี buyback clause นะ ถ้าเกิดอนาคตเก่ง ก็ซื้อกลับมาได้ นะครับอ่ะนี่แหละครับดิวขาออกโรเก้นะกับเฟรมันก็จะนำไปสู่การลงทะเบียนของดานี่โอโมแล้วก็นะจะไปเพิ่มช่องว่างของ Financial Fair Play ครับในการเซ็นกับนักเตะใหม่เข้ามานะแฟนๆเนี่ยก็คาดหวังอยากจะได้ตัวรุกเพิ่มอีกสักคนหนึ่งนะในตำแหน่งปีกนะครับชื่อของเฟเดริโก เคียซ่าครับก็ร้อนแรงขึ้นมาในช่วงวัน 2 วันนี้นะทุกสื่อกระแสหลักครับระบุเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าตอนนี้เนี่ยเคียซ่าเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดของบาร์ซ่าแล้ว Diario Sport สื่อประจำแคว้นกาตาลุญญาก็ขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์นะครับเป็นข่าวของเคียซ่าเลยนะบอกว่าข้อเสนอส่วนตัว personal terms ไม่มีปัญหาฝั่งของเคียซ่าเนี่ยนะครับยินดีที่จะรับค่าเหนื่อยสุดถูกเลยก็คือปีละ 4 ล้านยูโรโอ้โหถือว่าถูกมากๆนะครับปีละ 4 ล้านยูโรอันนี้คือน่าจะหลังหักภาษีแล้วนะก็ตกอยู่สัปดาห์หนึ่งเนี่ยแค่ 77,000 ยูโรโอ้โห ต่อให้คูณภาษี 2 เท่าของสเปนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 150,000 ยูโรต่อสัปดาห์อันนี้คือรวมภาษีแล้วหลังหักภาษีเหลือ 77,000 นะก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาได้รับกับยูเวนตุสณตอนนี้นะครับพอๆกันก็คือไม่ได้ต่อรองเรื่องค่าเหนื่อย จนโอเวอร์เกินไปแนวโหราคานี้นี่บาร์ซ่าหาจากคนอื่นไม่ได้แล้วนะครับส่วนเรื่องของค่าตัวนะสปอร์ตบอกว่าบาร์ซ่ามีความตั้งใจที่จะจ่ายหรือว่ายื่นข้อเสนอให้กับยูเวนตุสเนี่ยไม่เกิน 15 ล้านยูโร นะทางฝั่งของจาลูก้าดิมาซิโอครับคนนี้เป็นนักข่าวของสกายอิตาเลียนะก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือสูงเขาบอกว่าลำดับความสำคัญแรกของบาร์ซ่าคือการลงทะเบียนกับดานี่โอโมก่อนซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในวันนี้ 22 สิงหาคม หลังจากแล้วเสร็จ ข้อตกลงสำหรับเคียซ่าก็จะดำเนินต่อไปนะทำให้โอกาสที่เคียซ่าจะย้ายมาเล่นกับบาร์ซ่าที่สเปนเนี่ยมันมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับทางรีเลโบครับสื่ออีกเจ้าหนึ่งโดยผู้สื่อข่าวอเล็กซ์ปินตาเนลครับก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเคียซ่าไม่ใช่แผน A ไม่ใช่แผน B สำหรับบาร์ซ่าด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจครับทำให้ชื่อของเคียซ่าเนี่ยกลายเป็นตัวเลือกที่ชัดเจนของบาร์ซ่าไปโดยปริยาย นะครับอย่างที่เรารู้กันนะว่า บาร์ซ่าเนี่ยอยากได้ที่สุดเลยคือนิโก้วิลเลียมส์นะแต่ว่าพอมันไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราเอาเงินไปลงทุนในดีลของโอโมแล้วนะตัวรุกที่เราจะเซ็นเข้ามาได้นะตอนนี้เนี่ยมันก็เหลือเพียงแค่คนที่เป็นแบบ low cost นะที่ค่าตัวถูก นะครับ ฝั่งเคราโรเมโลนะก็โพสต์ข้อความใน X สั้นๆนะครับบอกว่าเป็นเคียซ่านะแล้วก็ใน stream ของเขาเองเนี่ย เมื่อวานนี้เขาก็พูดเอาไว้นะครับว่าทางฮันซี่ฟลิกครับผู้จัดการทีมของบาร์ซ่า นะ approve หรือว่าอนุมัติในการเซ็นสัญญา กับเคียซ่าเป็นที่เรียบร้อยนะโค้ชก็ไม่ได้ติดใจอะไรมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน นะครับอ่ะโอกาสตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วนะแต่ผมก็จะยังไม่ฟันธงนะครับว่าจะได้จริงหรือเปล่า นะแต่ว่าดูจาก เรื่องของตัวเลขแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ดีลที่ยากจนเกินไปนะคือเวลาคิดคำนวณการลงทะเบียนของบาร์ซ่ามันจะขึ้นอยู่กับค่าตัวคือ มันมีรายละเอียดค่อนข้างซับซ้อนเดี๋ยววันหลังผมจะเอามาเล่าให้ฟังละกันนะครับทำไม โอโมถึงลงทะเบียนยากกว่าเคียซ่าหลักๆเป็นเพราะ 1 ตัวเลขค่าตัวที่ซื้อมา 2 ตัวเลขค่าเหนื่อยรับน้อยกว่านะครับการปล่อยกุนโดกันโลเก้เฟร3คนเนี่ยมันก็จะช่วยให้บาร์ซ่าลงทะเบียนกับทั้งโอโมแล้วก็เคียซ่าได้ นะตอนนี้ก็ดูจะมีความแบบคืบหน้าสูงเพราะว่าบรรดาสื่อที่เป็น tier หนึ่งเนี่ยต่างก็รายงานสอดคล้องกันทั้งหมดแล้ว นะครับก็ไม่ได้แย่นะอย่างที่เราคุยกันในไลฟ์เมื่อวาน ว่าถ้าเคียซ่ามาแล้วรักษาตัวเองจนยืนระยะได้ไม่บาดเจ็บเรื้อรังไม่บาดเจ็บซ้ำ นั่นหมายความว่าเราเนี่ยจะได้หนึ่งในปีกที่เคยถูกขนานนามนะว่าดีที่สุดในยุโรปนะครับตอนปีที่เขาพาอิตาลีคว้าแชมป์ยูโรได้ แล้วก็ฤดูกาลก่อนเนี่ยช่วงครึ่งหลังของซีซั่นเขาก็กลับมาลงเล่นให้กับยูเว่อย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยต้องสอบถามไปยังพี่ฟานเดี๋ยวรอย้ายมาก่อนนะผมจะคุยกับพี่ฟานว่า potential ของเคียซ่าในวัยณตอนนี้เนี่ยเขายัง มีดีพอที่จะมาเป็นตัวความหวังให้กับบาร์ซ่าได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวรอเซ็นก่อนนะจะขอความคิดเห็นของพี่ฟานหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็เดี๋ยวเราตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับวัน2วันนี้ก็น่าจะเห็นความคืบหน้าเพิ่มเติม นะอ่ะปีกไปแล้วถัด มาดู ตำแหน่งแบ็คขวากันบ้าง นะครับคือแน่นอนแหละว่าชื่อของชัวกานเซโลอาจจะเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันก็เริ่มที่จะมีกระแสออกมาแล้วนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะล้มเลิกความตั้งใจในการดึงกานเซโลนะด้วยข้อจำกัดหลายอย่างทั้งฝั่งของแมนซิตี้เขาไม่ยอมให้ยืมตัวนะจะเป็นการแบบปล่อยถาวรขายขาดเท่านั้นแล้วก็ สื่อบางเจ้าบอกด้วยว่ามันมีเรื่องของทัศนคตินะเรื่องของ อุปนิสัยบางอย่างที่ฟลิกเนี่ยไม่ค่อยชื่นชอบในตัวของกานเซโลมากนักบาร์ซ่าก็เลยต้องมองหาแบ็คขวาคนอื่นนะครับเป็นตัวเลือกรองลงมา วันนี้มีข้อมูลจากฮูโก้เซเลโซครับเป็นนักข่าว ของรีเลโบนะก็ถือว่าเป็นสื่อชั้นนำของสเปนนะครับบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็ list ชื่อของมาร์ค พูบิลส์นะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกการเสริมแบ็คขวาคนนี้เนี่ยนะเป็นแบ็คตัวจริงให้กับทีมชาติสเปนชุด U23 นะครับก็คือ ทีมที่คว้า เหรียญทองของโอลิมปิกเกมนั่นแหละ นี่คนนี้ นะครับเป็นแบ็คอายุ 21 ปีแต่ความพิเศษเนี่ยคือส่วนสูงของเขานะครับ191 เซนติเมตรโอ้โหคือ ในบทบาทของการเล่นฟูลแบ็กอะสูงมากเลย นะครับคือตอนแรกผมนึกว่าเล่นเป็นเซนเตอร์มาก่อนแล้วก็โยกไปเล่นเป็นแบ็คขวา ไม่ใช่ครับเขาเริ่มจากการเป็นแบ็คขวาเลยอัลเมเรียเนี่ยซื้อเขามาจากเลบันเต้เมื่อซัมเมอร์ปีก่อนในราคาเพียงแค่5ล้านยูโรถ้าบาร์ซ่าอยากจะได้ก็จะไม่แพงนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-10 ล้านยูโรเท่านั้น นะครับก็ ผมดูโอลิมปิกของสเปนนะถือว่าโดดเด่นแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยลูกหนึ่งก็คือตั้งแต่นัดแรกเลยนะที่เจอกับ ซาอุดิอาระเบียมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นลูกเตะมุมเปิดเข้ามาแล้วก็ยิงชาร์จจ่อๆหน้าประตูนะแล้วก็จุดหนึ่งครับที่น่าจับตาก็คือทางมาร์คพูบิลเนี่ยเขามีเอเย่นส่วนตัว นะ ก็คือคนเดียวกับทางเคียซ่าเลยเป็นเอเย่นคนเดียวกันลามาดานี่ อาจจะพูดคุยพร้อมกันเลยนะทั้งดิวของเคียซ่าด้วยทั้งดิวของภูบิลด้วย นี่รูปร่างดีมากนะครับเผลอๆอนาคตเนี่ยจับไปเล่นเป็นเซนเตอร์ได้ด้วยนะตัวสูงขนาดนี้วัย 21 ปี 191 เซนติเมตร นะก็จำชื่อเขาไว้นะครับมาร์คภูบิลหรือว่าเพื่อนๆลองไปเปิดไฮไลท์นะใครที่ไม่รู้จักนะก็แน่นอนด้วยสรีระของเขาเนี่ยผมไปดู นะครับแล้วก็ความทรงจำตอนโอลิมปิกเนี่ยเขาไม่ใช่แบ็คที่ตัว วิ่งเร็วจี๊ดจ๊าดขนาดนั้น นะด้วยร่างกายของเขาเองที่ค่อนข้างสูง นะครับแต่ว่าเทคนิคดีไปกับบอลได้เลี้ยงบอลเก่ง แต่ว่าไม่เร็วนะแต่เลี้ยงบอลได้เทคนิคดีนี่ นะครับอ่ะก็เป็นตัวเลือกนะที่สื่อเขาใส่ชื่อมาด้วย ถ้าไม่ได้กานเซโลก็อาจจะมาจบที่คนนี้ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูข่าวที่เป็นสีสันไม่ต้องจริงจังมากเพราะว่าแหล่งข่าวที่รายงานเนี่ยมันเป็นเอลนาซิอองนาวนะครับก็เป็นแบบสื่อสาย gossip นะเราน่าจะรู้จักคุ้นชินกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับเอาฟังแบบขำๆแล้วกันนะก็แน่นอนครับเรารู้อยู่แล้วว่า ดีลของราฟาเอลเลอาเนี่ยเป็นแบบดีลในฝันของโจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรนะครับก็คืออยากจะดึงมาร่วมทีมให้ได้แต่ว่าด้วยข้อจำกัดทางด้านการเงินเนี่ยมันดูจะเป็นไปไม่ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะ ก่อนหน้านี้ ทาง RMC Sport หรือว่า Mundo Deportivo เนี่ยบอกว่าบาร์ซ่าจะลองคุยกับมิลานนะครับเพื่อหวังจะเอานักเตะในทีมเนี่ยแนบเข้าไปในดีลนี้ครับเพื่อให้ค่าตัวเนี่ยมันถูกลงมา คำถามคือใคร วันนี้เอลนาซิอองนาวบอกแล้วครับว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโรนัลอาราโค คือเอาอาราโคแนบเข้าไปในดีลของเลเอา แล้วผมไปอ่านคอมเมนต์ของแฟนๆนะคือเขารู้อยู่แล้วแหละว่าแหล่งข่าวมันไม่ได้น่าเชื่อถือ นะครับมันมาจากสื่อที่ เรียกได้ว่าเป็นสื่อที่อยู่ tier ต่ำมากๆเลยอะนะครับแต่เสียงส่วนใหญ่ กลายเป็นว่าสนับสนุนซะอย่างนั้น นะครับคืออาราโคเนี่ยราคาประเมินจากตามท้องตลาดก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 60-70 ล้านยูโรถ้าแนบเข้าไปนะสมมุติว่ามิลานเนี่ยเขาอยากได้ค่าตัวของเลเอาอ่ะตีเป็นตัวเลขกลมๆ100 ล้านยูโรเนี่ยเราก็เหลือส่วนต่างที่ต้องจ่ายอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง หลายคนกลายเป็นว่าสนับสนุนขอให้ข่าวนี้เป็นจริงซะงั้น นะครับเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ นะปิดท้าย มานูเอล นอยเออร์นะครับก็แถลงอำลาทีมชาติเยอรมนีแล้วนะเท่ากับว่าหลังจากนี้เนี่ยโอกาสก็จะตกเป็นของมาร์คอังเดแทเซเกนนะที่อดทนรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับกว่าจะได้ลุ้นเป็นตัวจริงเยอรมนีอย่างจริงๆจังๆเนี่ยก็ปาเข้าไปอายุ 32 ปีแล้ว นะเพราะผมไปเปิดดูชื่อคนอื่นแล้ว ยังไม่ค่อยเข้าเขาขนาดนั้นนะใครที่จะมาแบบเป็นมือหนึ่งได้ นะครับก็จะมีพวกเควินแทรปนะมี ใครนะอเล็กซานเดอร์ เนอร์เบิลนะครับมีเซฟานออเตกาของแมนซิตี้นะมีดีอันลามาชนะของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีแบนเลโนของฟูลแลม ประมาณนี้ นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากกันก็อย่าลืมนะกิจกรรมนะครับฟุตบอลลุ้นรับเสื้อบอลแท้และของรางวัลมากมายนะก็ฝากไว้ด้วยกับ AW8 นะครับผมนะก็ลิงก์ทุกอย่างครับรวมมาไว้ให้ด้านล่างแล้วในช่อง description นะเพื่อนๆก็กดเลือกสรรกันได้เลย แล้วก็ใครอยากลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมก็ติดต่อ inbox มาได้นะครับวันนี้เราไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ